ความประทับใจที่ได้จากม.รังสิตนะคะ
เป็นมหาลัยที่เปิดให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองครับ
อาจารย์ทุกคน friendly แล้วก็เป็นกันเองมากๆค่ะ
รังสิตเนี่ยเขาให้ทุนการศึกษา
มีสนามกีฬาเยอะ
เพื่อนต่างชาตินะครับที่มาจากทั่วโลกเลยนะครับ
ประทับใจเพื่อนมาก
เป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง
สิ่งประทับใจที่สุดในมหาวิทยาลัยรังสิตก็คือ มีสนามกีฬา มีฟิตเนส มีสนามวอลเลย์บอล สนามบาสเกตบอล แล้วก็สนามแบดมินตันครับ แถวหน้ามอก็มีร้านอาหารของกินเยอะแยะมากมาย เหมาะสำหรับสายกินมากๆครับ
ความประทับใจที่ได้จากม.รังสิตนะคะ ก็คือความเสรีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศหรือว่าเรื่องการแต่งตัวนะคะ คือทุกคนเสรีมาก
สิ่งที่ผมประทับใจในม.รังสิตก็คือเพื่อนต่างชาตินะครับที่มาจากทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็พี่ staff ที่เป็นกันเองอย่างมากครับคณะอาจารย์ที่สอนอย่างมีประสิทธิภาพครับ ห้องเรียนที่มีความพร้อมกับเด็กๆทุกคน
ที่ผมชอบม.รังสิตก็คือเป็นมหาลัยที่เปิดให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองครับ เรื่องการแต่งตัว เรื่องเออรสนิยมทางเพศครับ ผู้ชายสามารถใส่ชุดนักศึกษาหญิงได้ หรือผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษาชายได้ครับ อย่างอุปกรณ์ในคณะนิเทศครับมีครบครันมากเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามหาลัยเนี้ยแม่งน่าเรียนมาก
สิ่งที่หนูประทับใจที่ม.รังสิตนะคะ ก็คือม.รังสิตเนี่ยเขาให้ทุนการศึกษา หนูเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักศึกษาทุนค่ะ สิ่งที่หนูประทับใจเพิ่มอีกก็คือเพื่อนๆชาวต่างชาติค่ะ มีนักศึกษาต่างชาติเยอะมากเลยค่ะ
ชอบเพื่อนๆมากค่ะ ประทับใจเพื่อนมาก เพื่อนเป็นกันเองมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีใครแข่งเรียนกันเลยนะคะ
อาจารย์เขาเป็นมิตรแล้วก็ไม่ไม่ถือตัวเราสามารถคุยหรือว่าปรึกษาอะไรได้ค่ะ
คืออาหารค่ะทั้งรอบมอแล้วก็ในมออร่อยมากของกินเยอะมาก อยากให้ได้ลองมาค่ะลองมากินกันค่ะ
ก็คงจะเป็นอาคารหกค่ะ เพราะอาคารหกเป็นอาคารที่สวย เราเคยไปทำกิจกรรมคณะที่นั่น เรารู้สึกว่ามันปลอดโปร่งค่ะ ชอบบรรยากาศ งานดนตรี งาน open house เหมือนเราได้คลายเครียดจากการเรียนค่ะ
ประทับใจสังคมภายในมอค่ะ อาจารย์ทุกคน friendly แล้วก็เป็นกันเองมากๆค่ะ รุ่นพี่แล้วก็เพื่อนทุกคนก็น่ารักมากๆค่ะ อุปกรณ์การเรียนแล้วก็เครื่องมือก็ทันสมัยค่ะ บรรยากาศภายในมอก็ร่มรื่นแล้วก็ต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ
ประทับใจสังคมที่นี่มากค่ะ อาจารย์จะเน้นสอนทางด้านการปฏิบัติจริง ทำให้เราได้เรียนรู้นอกห้องเรียนกันมากขึ้น ทำให้เราได้รู้ว่าความรู้ไม่ได้หยุดแค่ในห้องเรียนค่ะ ที่นี่ต้อนรับดีมาก ทำให้มหาลัยและคณะเป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง ขอบคุณค่ะ